เตรียมตัว ไปได้ทุกคนนะคะทั้งชายและหญิงตอบได้เลย อ่ะตอบไหมคะมีใครตอบไหมคะ
ได้ด้วย
รักนี่หามรักชั่วหามเสาหรอ
สองพยางค์ค่ะคุณขานั่นสิบพยางค์แล้ว
จุกเลย
<laughs> สองพยางค์ค่ะสองพยางค์รักดีหามจั่วรักชั่วหามเสามันเยอะไปค่ะ เปิดต่อไหมคะ
นะครับ
ยังค่ะก็สลับกันสิคะนักเรียนหญิงเปิดตอบค่ะเอ้ยเปิดค่ะเอาไหนเปิดคำใบ้หรือเปิดภาพ
ห้าค่ะ
อะไรห้าภาพที่ห้า อ่ามาดูกันนะคะคุณจะยังหามเสาอยู่ไหมสำนวนสุภาษิตนะคะไม่ใช่ประเพณีประเพณีไทยไม่เกี่ยวนะคะไม่ต้องมีสงกรานต์นะคะ อ่าเตรียมตัวตอบนะคะทั้งชายหญิง ตอบไหมคะ สองพยางค์ค่ะใครจะตอบ ไม่มีนะคะ <laughs> ตีหมาอะไร ตีหมาอะไรคะ ไม่ <laughs> มีหมาค่ะครูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเป็นตัวอะไรไม่รู้หมาหรือแมวหรือเสือก็ไม่รู้นะคะอ่ะนักเรียนชายเปิดต่อค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ
อ่ะคุณเปิดได้ค่ะ
เบอร์สองครับ
อะไรนะ
เบอร์สองครับ
อ่าเบอร์สองอ่ะถ้าเปิดเบอร์สองเนี่ยเตรียมตัวตอบได้เลยนะคะครูบอกแค่นี้แหละ อ่ะเตรียมตัวนะคะ
ยกเมฆปะคะครู
อ่ะยกเมฆถูกต้องค่ะเสียงนักเรียนหญิงสดใสมากนะคะยกเมฆถูกต้องค่ะยกเมฆถูกต้องค่ะอ่ะนี่นะคะดูคำใบ้ค่ะ
เรื่องสีทอง
นี่ไงคุยขาวเกี่ยวกับเมฆไม่มีมูลอ้างหมายถึงความหมายของเขาการคาดเดานี่ถ้าเปิดเจอคำใบ้คำว่ายกยกอะไรจุดๆๆก็รู้แล้วนะคะสองพยางค์อ่าสี่ต่อสองค่ะ
โอ้
ต่อไปค่ะ นี่มีเอฟเฟกต์เบาๆนะคะ นักเรียนชายคุณเปิดอะไรคะเปิดคำใบ้หรือรูปภาพก็ได้ค่ะ
คำใบ้ที่สามมาเกิด
เพราะว่าคุณเห็นใช่ไหมคะให้นักเรียนชายก่อนเพราะว่านักเรียนหญิงเขาอ่าตอบถูกไปแล้วนะคะเราจะสลับกันแบบนี้อ่าคำใบ้ที่สามเพราะว่ามันมีคำตกลงมาคุณนี่มันลอกคอกมากนะคะ
คำใบ้ ไม่เห็นอะไรเลยนะ
อ้าวเหรอแต่คุณเลือกถูกนะคะคุณรอดูคำใบ้ให้ดีนะคะห้าพยางค์ค่ะ
เฮ้ยไม่ได้มองเลยในโทรศัพท์แตกมองไม่เห็นอะไรเลย
อ่าคุณเลือกได้ดีค่ะนักเรียนชายนักเรียนหญิงเตรียมตัวนะคะถ้าเปิดอันนี้คือตอบได้เลยคุณมั่นใจห้าพยางค์อ่าทุกคนเตรียมตัวนะคะห้าพยางค์ ได้แก่
ตึงตึง
มีคำว่านา
ทำนาบนหลังคนค่ะ
ตกใจค่ะเสียงผู้หญิงมาก่อนนะคะ
ว่าแล้ว
น่ากลัวมากนะคะเสียงนักเรียนหญิงนะคะเสียงใครคะเมื่อกี้
เสียงมัน
ง่ายมากนะคะอันนี้ครูบอกแล้วชินภัทรเธอเลือกถูกนะคะอ่าดูไปนะคะดูภาพ อ่ะประมาณนี้นะคะอ่าหมายถึงการเบียดเบียนเห็นแก่ได้เอาเปรียบผู้อื่น
ใช่แล้วบรรทุก
อ่ะต่อไปค่ะนักเรียนหญิงยังตอบถูกอยู่เราจะให้นักเรียนชายเป็นคนเปิดต่อนะคะคุณต้องสู้นะคะคุณต้องสู้นะคะ อ่ะ
เนี่ยครับทำไป
หนึ่ง คำใบ้ที่หนึ่ง ชินภัทรงอนแล้วนะคะ อ่าตอบได้ไหมคะ ตอบได้ไหม ทำไมเปิดนั้น
หน้าต่างมีหูประตูมีตาหรอ
พิมรดาคุณน่ากลัวมากอะทำไมทำไมคุณถึงคิดแบบ
หน้าต่างมีประตูช่องหรือเปล่า
ทำไมคุณคิดแบบนั้นน่ะ
ไม่รู้ค่ะ
หน้าต่างมีหูประตูมีช่องหรือเปล่า
หน้าต่างมีหูประตูมีตาหรือหน้าต่างมีหูประตูมีช่อง
มีช่อง
คำตอบอ่ะคุณเลือกคุณจะตอบอะไร
มีช่อง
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 เฮ้ยเดี๋ยวพูดอะไรเฮ้ยอะไรนี่
มีช่องค่ะ
เป็นคำตอบที่
เดี๋ยวสิ
ผิดค่ะ
มีตามีตาหน้าต่างมีหูประตูมีตาต่อใหม่
หน้าต่างมีหูประตูมีตาเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
อ๋อ
คุณจินภัทรคุณตัดพ้อเสียงคุณดูอ่อนแอมากนะคะตอนนี้คุณจินภัทรคุณถอนหายใจแล้วนะคะตอนนี้หกต่อสองนะคะโดนหลอก อุ้ยคุณเก่งมากทำไมคุณรู้อะคะคุณพิมรดามาดูกันนะคะเอาเมาส์หายแล้วนะคะนี่
เออ
สุดยอดมาก โอ้โหน่ากลัวมากนะคะคุณแบบเนี้ย นี่นะคะมาดูคำใบ้
อิลูมินาติ
อาจมีคนแอบฟังอ่ะนะคะระมัดระวังหูกับตานี่เห็นไหมถ้าเจอหูกับตาก็ได้ไม่มีความลับในโลกนะคะอ่ะเลขหกค่ะ อ่ะตอบไหมคะมีใครตอบไหมคะสามคะแนน
จับแพะชนแกะเหรอคะ
ใครคะคุณคือใคร
อ๋อ
ทำไมคุณน่ากลัวจังเลยนักเรียนนักเรียนน่ากลัวมากครูเลิกคบแล้วเราเลิกคบ
ขี่แกะจับตั๊กแตนครับครู
คุณน่ากลัวมากดูนักเรียนหญิงห้องคุณนะคะเรายังไม่ได้เปิดอะไรเลย อ่าจับแพ้ชนแกะถูกต้องค่ะปริชยาเหรอคะ
ค่ะ
โอ้คุณน่ากลัวมากนักเรียนหญิงห้องนี้น่ากลัวมาก
อือฮึ
สุดยอดนะคะเกศรีถึงก็ไม่ได้ตอบเลยนะคะในรอบนี้คุณคุณโดนกันซีนไปเลยนะคะสุดยอดอันนี้ขอชื่นชมเลยนะคะอันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะคะไอ้ที่เป็นประตูน่ะน่ากลัวกว่าอีก
เอ๊ะ
อ่าเอกคณะบอกว่าเลิกเล่นเถอะนี่นะคะนี่ถ้าเราเปิดหมายเลขแปดนี่คือชัดเลยนะคะอ่า ก็คือการกระทำที่ทำให้มันผ่านไปนะคะอ่าข้อต่อมาค่ะเราให้นักเรียนชายเปิดให้พวกคุณตอบเหมือนเดิมค่ะ นักเรียนชายเปิดค่ะ
ที่สามไปเลย ที่สามไปเลยครับยังไงก็
อ่า
อ่ะ
ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
น่ากลัวมากนะคะอันนี้ง่ายนะคะอันนี้ง่ายไม่มีขี่ช้างค่ะเหมือนมาแจกคะแนนนักเรียนหญิงนะคะวันนี้จิรพัฒน์บอกยกธงขาวไปแล้วหนึ่งนะคะจิรพัฒน์ยกธงขาวไปแล้วห้องเรามันน่ากลัวมากนะคะคุณตอบได้ตั้งแต่รูปแรกอะนะคะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคะ
เฮ้ย
อ่ะก็คือตกอยู่ในที่คับขันยังไงก็ไม่เป็นอันตราย ง่ายมากไปนั่งดู YouTube ดีกว่า อันสุดท้ายเตรียมตัวนะคะ
ยิงปืนได้สองตัว
มีปืนเรียนสองตัว
นี่นะคะเขาตอบขึ้นมาคนแรกนะคะรอบนี้คุณโวยวายนะคะคุณเกศรีนะคะคุณโวยวายผู้ชายได้นะคะยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวนี่นะคะคือปืนนี่คือปีกนกหางนกค่ะอ่ะคุณดูนะคะอ่า
แล้วผม
นี่นะคะไม่เป็นไรค่ะจบเกมไปที่นักเรียนหญิงนำไปที่สิบสองต่อห้าค่ะสิบสองต่อห้า
คนเดียว